ราตรีสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เรา Chiaki ซัง วันนี้กลับมาพบกับเกม My Big Sister ใน part ที่ 2 นะคะ คราวนี้เราจะมาลองสำรวจข้างในรถบรรทุกนั่นกัน มันเขียนว่า Box House เหรอ หมายความว่ายังไงกันนะ แต่รอบๆข้างนี่สำรวจได้อีกไหมอะถังขยะเหมือนจะไม่ได้แล้ว ยังไงก็ต้องขึ้นไปบนนั้นแหละนะ ซอมบี้ อยู่ในนั้นหรือเปล่า โอ้ ซอมบี้ ลูเซีย เธอจะต้อง ซอมเบีย นี่มันเกิดอะไรขึ้น วิ่ง ลูเซีย วิ่ง ไม่นะ ไม่ทันแล้ว หรือเปล่า ทั้งหมดนี่เป็นของจริงเหรอ แต่ว่าฉันไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรทั้งนั้น ฉันสบายดี ไม่ได้มีอะไรผิดปกติกับฉัน มันเป็นความผิดของเธอทั้งหมดนั่นแหละ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหลังจากนั้น แล้วลูเซีย วันนี้หนูอยากจะพูดเรื่องอะไร หนูไม่รู้ค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากความฝันเหล่านั้นกันดีไหม ช่วงนี้หนูยังฝันเรื่องนั้นอยู่หรือเปล่า ไม่ค่ะ ลูเซีย อาการหนูจะไม่ดีขึ้นนะ ถ้าหนูไม่ให้ความร่วมมือน่ะ หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ได้แน่นอน ทำไมหนูถึงมาอยู่ที่นี่ ที่หนูมาอยู่ที่นี่ก็เพราะอาการป่วยทางจิตของหนูยังไงล่ะ ลูเซีย ไม่ จริงๆแล้วทำไมหนูถึงมาอยู่ที่นี่ ทุกครั้งที่หนูมาอยู่ที่นี่ คุณก็แต่ถามเรื่องความฝันของหนู บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ความฝัน บางทีอาจจะเป็นหนู ความฝันของหนูคือกุญแจเกี่ยวกับโรคนี้นะ ลูเซีย กุญแจที่นำไปสู่การตายของพี่สาวหนู ซอมเบรียยังไม่ตายนะ <sighs> ฟังนะ ลูเซีย หมอเองก็ไม่ได้อยากจะพูดเรื่องนี้ซ้ำให้ลึกลงไปหรอกนะ หนูต้องยอมรับการตายของพี่สาวได้แล้ว โอเค หนูจะยอมรับก็ได้ จริงเหรอ ในที่สุดหนูก็ยอมรับแล้วเหรอ ใช่ หนูยอมรับว่าพี่น่ะยังมีชีวิตอยู่ บางทีการใช้ยาคงจะทำให้เกิดอาการหลอนประสาทสินะเนี่ย เราจะลดปริมาณยาของหนูลงแล้วกัน หนูไม่ได้กินพวกมันด้วยซ้ำอ่ะ หนูหยุดยามาเป็นเดือนแล้วค่ะ หลายเดือนเลย โอ้ย หมอปวดหัว หัวจะปวด หนูไม่ได้กินพวกมันเลยเหรอ ใช่ค่ะ เพราะงั้นพี่ยังมีชีวิตอยู่ ลูเซีย ร่างของพี่สาวหนูน่ะ ถูกระบุเอาไว้ชัดเจนแล้วนะ เธอตายแล้ว ฟังหนูหน่อยนะคะ นี่น่ะ อาจจะฟังดูบ้านิดนึง คือว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ อะไรเหรอ คุณหมอ คุณเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายหรือเปล่าคะ นั่นสินะ หมอเองก็ไม่รู้เหมือนกัน หนูหมายถึงพวกผีน่ะเหรอ ใช่ไหม ก็ทำนองนั้นนะคะ ผีน่ะ ไม่สามารถจับต้องอะไรได้ อ๋อ เหมือนกับปรากฏการณ์โพลเตอร์ไกสต์ ก็บางทีนะคะ อาจจะ นี่ พวกโปลเตอร์ไกส์ต้องกินหรือเปล่าคะ หมอไม่คิดว่าโปลเตอร์ไกส์ต้องกินอะไรนะ ทำไมถึงถามแบบนั้นล่ะ เพราะว่าซอมบี้เขากินค่ะ อะไรนะ เธอกินเหรอ บะหมี่ค่ะ โอ้ อ้อ แล้วก็คนด้วยค่ะ เอ๊ะ คนเหรอ ใช่ค่ะ แต่ว่าแค่ตอนที่ซอมบี้เขาโกรธด้วยเหตุผลหลายๆอย่างอะนะ ลูเซีย หมอคิดว่าหนูคงต้องเริ่มกินยาของหนูแล้วล่ะ มันต้องช่วยหนูได้แน่นอน หมอสัญญา มันไม่ช่วยอะไรหรอกค่ะ หนูสัญญา โอเค ลูเซีย หมอขอลองอะไรสักอย่างกับหนูหน่อยได้ไหม หมออยากให้หนูช่วยลองหาบางอย่างในห้องนี้ บางอย่างที่เชื่อมโยงกับตัวหนู และความรู้สึกของหนู จะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น เอาตามที่หนูต้องการ ถ้าหนูได้ของนั่นมาแล้ว ก็ให้เอามาหาหมอนะ แล้วก็ระวังด้วยล่ะ เกี่ยวกับของบางอย่าง หมออยากจะเก็บมันเอาไว้ให้มันเป็นที่เป็นทางน่ะ ค่ะ เอ รูปวาดไม่มีแล้วแฮะ เฮ้ ตุ๊กตานี่ บางทีมันอาจจะเป็นแค่ฉันก็ได้ แต่ว่าเจ้าตุ๊กตานี่น่ะทำให้ฉันขนลุกยังไงก็ไม่รู้ โอยะ ไหนดูสิ โอ้ โอ้ นี่มันตุ๊กตาบนหน้าบทนี่ ว้าว สมอง จะเอาไปนะ ดึง ไปไม่ได้แฮะ ได้แค่2ชิ้นเหรอ หมอ อ๋อใช่เราต้องถือให้เขาดูนี่นะ เอ ลองอันนี้ดีไหมนะ บนหน้าบทมันเหมือนเราต้องเอาตุ๊กตาให้นะ แต่ว่า ลองสมองหน่อยดีกว่า หนูเอาสมองนี่มาให้หมอเหรอ น่าสนใจแฮะ เอาล่ะ นั่งลงสิ ทำไมถึงหยิบสมองมาล่ะ หนูก็ไม่รู้ค่ะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นสีชมพูแล้วก็ดูนิ่มหยุ่นนะคะ เอาเถอะ บางทีมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่ง สำหรับหมอแล้วมันหมายถึงความเฉลียวฉลาด และดูเหมือนว่าหนูจะเป็นเด็กที่ฉลาดมากเลยนะ ลูเซีย ซอมบี้เองก็คิดว่าหนูฉลาดเหมือนกันค่ะ ไอตูดหมึกโคตรฉลาด หมอพอจะเข้าใจว่าทำไมนะ สิ่งที่ทำให้หมอสับสนก็คือ หนูน่ะเป็นเด็กฉลาดนะ แต่ทั้งอย่างนั้น หนูก็ยังคงยืนยันว่าพี่สาวยังมีชีวิตอยู่เหรอ ก็ ซอมบี้เขา ก็ทำนองนั้นแหละค่ะ ฟังหนูนะ หนูน่ะไม่อยากจะพูดเรื่องนั้นอีกแล้วล่ะ แต่ว่าเรายังเหลืออีก 20 นาทีนะ ลูเซีย หนูบอกว่าไม่เอาแล้วไง ลูเซีย อย่าทำให้หมอต้องโกรธได้ไหม ขอร้อง จำเรื่องที่เกิดขึ้นคราวก่อนได้ไหม ค่ะ เอาละทีนี้กลับมาที่ รู้อะไรไหมคะ คุณหมอทำแบบนั้นกับหนูไม่ได้อีกแล้วล่ะ เอ๊ะ ทำอะไรนะ ทำร้ายหนูน่ะ ลูเซีย หมอทำไปก็เพราะว่าหมออยากให้หนูดีขึ้นนะ แตะต้องตัวหนู ลูเซีย นั่นมันเป็นความลับเล็กๆของเรานะ ไอหมอนี่มันทำอะไรกับลูเซีย ฮะ ไม่นะ อย่าทำแบบนั้นนะ ทำอะไร เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอลูเซีย มันไม่ใช่ความผิดของเขานะ อย่าทำแบบนี้อีกนะ ขอร้อง คนที่จะถูกว่าก็คือฉันนะ ลูเซีย บอกหมอมาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันสายไปแล้ว เธอทำตามใจชอบของเธออีกแล้ว หนูขอโทษนะคะ คุณแบล็ก นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ลูเซีย นี่มันอะไรเนี่ย นี่ก็คือ ซอมเบียค่ะ เธอน่าจะตายไปแล้วนี่ ก็บอกแล้วนี่คะ ไปให้พ้นนะ เดี๋ยวก่อน ซอมบี้ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ขอให้สนุก เอ้ย เดี๋ยวก่อน อะไรกัน อุ๊ย กินเข้าไปจริงๆด้วยอะเรานึกว่าที่ลูเซียเขาบอกว่าซอมบี้กินคนนั่นหมายถึงกินวิญญาณมนุษย์อะไรแบบนี้ เฮ้ย ให้ตายสิซอมบี้ เลียเก้าอี้นั่นให้สะอาดด้วยล่ะ อย่าให้เหลือเลือดแม้แต่หยดเดียวเชียวนะ ค่ะ เขาใจร้ายกับเธอมากเลยนะ ลูเซีย ไม่ต้องทำเสียงแบบนั้นเลยซอมบี้ พี่น่ะไม่ได้น่ากลัวเลยสักนิด ลูเซีย ฉันทำไม่ได้อะ ฉันอยู่แบบนี้ไม่ได้ พี่จะไม่เป็นไร ซอมบี้ อย่าเศร้าไปเลยนะ ฉันมันเป็นสัตว์ประหลาด และฉันก็ไม่รู้ด้วยว่า ตัวเองมีชีวิต หรือว่าตายไปแล้ว อย่างน้อย พี่ก็ได้ออกมาจากห้องสักทีนะ นี่ไม่ตลกนะ ทำไมเธอถึงชอบมาล้อฉันเล่นอยู่เรื่อยเลย แม่ มันก็ดีกว่ามานั่งหดหู่แล้วนะ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหดหู่มันคืออะไรนะ ลูเซีย เอ๊ะ หนูขอโทษนะ ซอมบี้ หนูแค่อยากช่วย เธอทำไม่ได้หรอก ลูเซีย ไม่มีใครทำได้หรอก แต่ว่าหนูก็อยู่นี่ไง ถ้าพี่อยากให้หนูช่วยแล้วก็ นั่นคือสิ่งที่น้องสาวควรจะเป็นใช่ไหมล่ะ แหม ลูเซีย ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะพูดอะไรแบบนั้น ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร กลับบ้านกันเถอะ เออ โอเค ละมั้ง คุณเลือกสมอง แปลว่า มีให้เลือกตุ๊กตาด้วยสินะ เพราะว่า เดี๋ยว ขอลอง ย้อนกลับไปดู ถ้าเลือกตุ๊กตาหน่อยแล้วกันนะ งั้นหนูก็เอาตุ๊กตามาให้หมองั้นเหรอ เอาละมาคุยกันสิ อ้าวไปนั่งเลย ทำไมถึงเลือกตุ๊กตาล่ะ เพราะว่ามันน่ารักค่ะ คิดว่านะ เธอยังบอกว่ามันน่าขนลุกอยู่เลยไม่ใช่เหรอ แล้วก็ มันแอบน่าขนลุกด้วยเหมือนกัน อ๋อ น่ารักในแบบที่น่าขนลุกกันเหรอ เอาล่ะตุ๊กตานี่มันมีความหมายแบบนี้ ความหมายของตุ๊กตานี่สำหรับหมอแล้ว มันหมายถึงความอ่อนแอ ความไม่มั่นคง และลูเซีย หนูน่ะเป็นสาวน้อยที่เปราะบาง นั่นหมายความว่ายังไงเหรอคะ แม่ของหนูน่ะ ได้ทำร้ายหนูหรือว่า สัมผัสตัวหนู ใน ทางไหนหรือเปล่า อะไรนะคะ ไม่ แม่หนูน่ะ ไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลยสักนิด อีกอย่างแม่น่ะไม่เคยกลับบ้านมาเพื่อทำอะไรแบบนั้นเลย แม่น่ะทำงานอยู่ตลอด แล้วพี่สาวหนูล่ะ ทำไมถึงสนใจอยากจะรู้เรื่องนี้ให้ได้นักหนาล่ะคะ ตอนแรกก็แม่ และคราวนี้ก็พี่สาวหนูอีก เอาละลูเซีย หนูน่ะ เลือกหยิบตุ๊กตาตัวนี้มา หนูเลือกก็เพราะว่ามันแปลกต่างหากเล่า ไม่ใช่เพราะว่าหนูน่ะอ่อนแอหรือไม่มั่นคงทางจิตใจอะไรสักอย่างนั่นน่ะ ลูเซีย หมอรู้ว่าหนูกำลังอดกลั้นบางอย่างอยู่ ไม่เป็นไรหรอกนะ ปลดปล่อยออกมาเถอะ หมอสัญญา ก็อย่างน้อยก็มีอยู่อย่างหนึ่ง หนูเองก็ไม่ได้ชอบพูดเรื่องนี้หรอกนะ แต่ว่า หนูเห็นพี่สาวของหนูตาย อ่ะฮ่า หมอนึกอยู่แล้ว หมอนึกอยู่แล้วว่าสุดท้ายยังไงหนูก็ต้องยอมรับเรื่องการตายของพี่สาวหนู นี่ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ หนูไม่เข้าใจเลย ทำไมคุณถึงทำหน้ามีความสุขแบบนั้นล่ะ หมอขอโทษนะ แต่นี่คือขั้นตอนในการก้าวข้ามอุปสรรคที่หมอกำลังรออยู่ มีอีกอย่างหนึ่งมั้งคะ พี่น่ะ ยังไม่ตาย โอ้ไม่เอาน่าลูเซีย อีกแล้วเหรอ ซอมบี้ ออกมาเร็ว ปรากฏตัวให้เขาเห็น ลูเซีย ปรากฏตัวออกมาสิ ลูเซีย หมอว่าวันนี้พวกเราพอแค่นี้เถอะนะ ขอร้องล่ะ เดี๋ยวหมอจะติดต่อมาที่ reception แล้วก็จองนัดหมายล่วงหน้าคราวหน้านะ ออกไปรอข้างนอกไป อ้าว ไม่ตายเหรอ เอาจริงๆเราอยากกลับไปเล่นรูทสมองนะ แต่ว่า เหมือนรูทนี้หมอเขาจะรอดแล้วก็ ตุ๊กตาน่าจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้อง เราลองไปดู เราลองไปเช็ค achievement แล้ว ถ้าเกิดว่าเราเลือกสมอง มันจะขึ้นถามว่ามันเป็นตัวเลือกที่ฉลาดแล้วเหรอ ถ้าเป็น ตุ๊กตาก็จะขึ้นว่า มันเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องแล้วเหรอ เราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าอยากให้หมอตายด้วยนะ เราขอปล่อยไว้แบบนี้แล้วกัน แต่ถ้าหมอตายทีหลังก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นชะตากรรมอะไรนะ ก็แค่กองแมกกาซีนกีฬา ทำไมเข้าไปคุยกับคุณยายคนนั้นไม่ได้ ไปดูในห้องน้ำแป๊บหนึ่ง เผื่อมีอะไร แล้วตอนนี้เราพก ไม่ได้พกสมองเหรอ เข้าไม่ได้แล้วแฮะ เอาไว้ค่อยล้างมือที่หลัง ฉันจำได้ คุณลุงเคยบอกว่าถูกส้วมกินไปครั้งหนึ่ง คุณลุงนี่แปลกชะมัด แต่ว่ามันก็ยังฟังดูน่าขนลุกอยู่ดี ส้วมกิน หมายถึงตกส้วมสินะ ฮะ ประตูล็อก เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ แบบนั้นแย่เลยนะ เดี๋ยวนะ คุณยายมาทำอะไรที่นี่น่ะ เดี๋ยวนะ จะว่าไปแล้วคุณยายนี่ คุณยายขายบะหมี่หรือเปล่า ก็เหมือนกับคนอื่นๆทุกคน ยายก็แค่มีธุระที่จะต้องมาทำที่นี่ ไม่ใช่ว่ายายต้องไปขายบะหมี่หรืออะไรอย่างนั้นหรอคะ และไม่ใช่ว่าหนูมีพี่สาวที่ต้องการให้หนูช่วยเหรอ หนู ไม่มีอะไรที่หนูพอจะทำได้เพื่อช่วยพี่เลยค่ะ พี่เขาไม่ต้องการให้หนูช่วยอะไรเลย พวกเขาก็พูดกันแบบนั้นแหละ หมายความว่ายังไงเหรอคะ หนูคิดว่าพี่อยากจะขอร้องความช่วยเหลือจากหนูอย่างนั้นหรือ แต่ว่ายายจะรู้อะไรล่ะ ยายน่ะก็แค่หญิงแก่ๆคนหนึ่งเท่านั้น แต่ยายก็เป็นคนพูดเองนี่คะ ว่าซอมบี้น่ะกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะช่วยพี่สาวคนนั้นไม่ได้นี่ หนูต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ หนูต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้น เอาล่ะ ไหนบอกยายสิว่าหนูรู้สึกยังไง นั่น คำพูดที่ซอมบี้เคยพูดมาก่อน ความรู้สึกหดหู่ นั่นแหละ ยายไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหนูยังต้องมาหาคนโง่พวกนี้อีก ยายน่าจะเปิดคลินิกของตัวเอง แล้วก็เลิกทำบะหมี่ไปเลยนะเนี่ย <laughs> อ๋อ คุณยายจะบอกว่าตัวเองเข้าใจเด็กมากกว่าพวกหมอที่เอาแต่ดึงนู่นดึงนี่พูดอะไรไม่รู้เรื่อง แล้วเด็กก็ไม่อาจเข้าใจได้ว่าสรุปแล้วสิ่งที่ตัวเองรู้สึกสิ่งที่ตัวเองเจ็บปวดมันคืออะไรกันแน่ใช่ไหม มีวิธีออกไปจากที่นี่ไหมคะ หนูจะได้ไปช่วยซอมเบีย หนูยังเพิ่ง12อยู่เลยนะ หนูน่ะน่าจะคิดได้มากกว่ายายนะ อีกอย่างกุญแจในการไขปัญหานี้ น่าจะดีกว่าการกดให้มันหายไปนะ เขาหมายถึงส้วมหรือเปล่านะ พยายามบอกใบอันนั้น แปลกแฮะ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ โอ้ ตอนแรกเรานึกว่าเป็นแค่เงานะเนี่ย แปลว่ามาที่ประตูถูกแล้ว เอาล่ะ น่าจะมาที่ส้วมแล้วนะ อุ๊ย มือใครอะ ยาย คุณยาย คงไม่ใช่หมอใช่ไหม ไม่งั้นสรุปแล้วก็ตายอยู่ดี แต่ว่านี่ตายคาส้วม โห ทุเรศกว่าเดิมอีก เอ๊ะ นั่นมือเหรอ ถือกุญแจอยู่ด้วย ต้องล้อกันเล่นแน่ๆ ตึดึดึดึง ใครจะมีกุญแจได้อีกล่ะ รีเซพชัน หรือหมอล่ะ เออ ฟลัชอย่างนี้เอง จริงๆ อ๋อ ไม่นะ ไม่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  ประตูล็อกอะ ฮะ เอ๊ะ เว้ย อ๋อ อะไรกัน ซอมบี้นี่เอง ทำไมพี่ถึงไม่ปรากฏตัวออกมาให้เขาเห็นล่ะ เนี่ย แล้วเขาก็คิดว่าหนูเป็นบ้า ทั้งที่เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของซอมบี้ ทำไมแปลกๆไป เดี๋ยวนะ ทำไมพี่ถึงดูปกติล่ะ จริงด้วยตอนที่ปรากฏตัวในรูทสมองอะออกมาเป็นแบบผีๆอะทำไมเธอถึงทำแบบนี้กับฉัน ลูเซีย เธอพังชีวิตของฉัน ฉันไม่อยากให้เธอเกิดมาเลย ซอมบี้ หนูขอโทษ ลงนรกไปซะ ลูเซีย ฉันขอให้เธอได้ตายไปซะ บางที พี่อาจจะพูดถูก บางที คนที่ควรจะตาย นั่นก็คือหนู เอาล่ะ พี่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้นะ น้องสาว ตายซะ ยีเศษขยะ ไม่นะ นี่ เอ๊ะ ซอมบี้ คิดว่าเธอน่าจะไปแล้ว เธอยิ่งดูเลวร้ายมากขึ้นเยอะเลย และฉันก็ยิ่งทำให้มันเลวร้าย แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปนะ ซอมเบรีย ฉันจะแก้ไขมันเอง ฉันสัญญา หวังว่าประตูนี่จะปลดล็อกแล้วนะ สรุปแล้วแค่หลอนไปเองเหรอ หรือว่ามันจริง อันไหนคือความจริง อันไหนคือเรื่องหลอนกันแน่เนี่ย วากาลานาย เอาล่ะ เยี่ยม ทีนี้ก็ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว รู้สึกไม่ดีเหรอ ที่รัก อยู่ที่นี่สักพักก่อนก็ได้นะ น่าจะเป็นเพราะว่าของที่หนูกินเข้าไปตอนกลางวันนะคะ งั้นเหรอจ๊ะ งั้นไว้เจอกันนะ หนูหวังว่าจะไม่เจอยายอีกนะคะ เอาล่ะค่ะ My Big Sister ก็ขอจบลงตรงนี้ก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คราวหน้า อรุณสวัสดิ์ยามเย็นค่ะ